안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Blackpink Pink Venom นะครับกับ concept teaser ตัวที่ สอง คืนนี้นั้นก็มีการปล่อย concept teaser ตัวที่ สอง ออกมาแล้วนะครับและตอนนี้ก็เป็นคิวของมักเน่ไลน์นะครับสลับกันกับออนนี่ไลน์ลิซ่าแล้วก็โรเซ่นะครับปล่อยมาเป็นตัวแทน สอง คนแรกนะครับจาก Blackpink กับ Pink Venom Concept Teaser Lisa แล้วก็ Rose นั่นเอง หลังจากที่เรานั้นเฝ้าติดตามรอช่อง YouTube ของ Blackpink นะครับแล้วก็ refresh ตลอดเลยพอสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยก็ refresh ทันที แล้วก็เห็นเลยนะครับว่าในตอนนี้นั้น Concept Teaser ตัวที่ สอง ปล่อยออกมาแล้ว แล้วทุกคนครับเรานั้นได้ดูคลิปของ Lisa เป็นคนที่ สอง หรือคนที่ สามนี่แหละไม่แน่ใจคือแบบดีใจมากๆเลย และในตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมมา น่าจะเป็นคอนเซปต์ในส่วนของ Black Version นะครับที่สาวๆทั้ง สี่ คนนั้นจะมีการแต่งตัวที่ดูเป็นแบบแนว dark dark หน่อย เป็นความดำเป็นความมืดสนิทเลยนะครับและพื้นที่ที่สาวๆอยู่นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีซากสัตว์นะครับเป็นกระดูกโครงกระดูกของสัตว์อะไรบางอย่าง แล้วก็มีเมือกเหมือนกับน้ำลายของสัตว์ขนาดใหญ่ที่กำลังกินเหยื่อเขาแล้วก็ขย้อนหรือว่าคายเอาโครงกระดูกเนี่ยออกมานะครับเพราะว่ามีน้ำเมือกคล้ายๆกับว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยกำลังกินเหยื่อเข้าไปแล้วก็คายออกมานั่นเอง และสาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเซ่แล้วก็ลิซ่าเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงโครงกระดูกตรงนั้น ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นการสื่อให้เห็นว่านี่แหละคือนางพญาตัวนั้นที่มีการกินเหยื่อเข้าไป เป็นคนที่คายโครงกระดูกนั้นออกมานะครับถ้าเปรียบเทียบกันกับก่อนหน้านี้ที่มีแฟนๆนะคาดเดากันว่าเป็นแมงมุม นี่ก็อาจจะเป็นนางพญาแมงมุมนะครับที่กินเหยื่อเข้าไปแล้วแล้วก็คายโครงกระดูกออกมา คลิปของลิซ่านั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าชุดเต็มๆเนี่ยเป็นอะไรที่ปังมากๆ มีความแฟชั่นระดับสูงมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ลิซ่าใส่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะใส่ชุดนี้แล้วดูดีออกมาเท่ากับลิซ่าขนาดนี้ลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆ เหมือนกับว่าออกมาจากรันเวย์แต่ว่ารันเวย์ที่ลิซ่าเดินอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นรันเวย์ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกแล้วก็มีความสยดสยองนะครับเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ของ Blackpink ที่ดูน่าสนใจแล้วก็ดูลึกลับมากๆเลยมาจนถึงในตอนนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนนั้นก็ยังคงหาความหมายหรือว่าหาเหตุผลไม่ได้นะครับว่าคอนเซปต์นี้จริงๆแล้วจะเป็นยังไงกันแน่แต่ที่แน่ๆนั้นมันน่าติดตามแล้วก็ชวนให้หลายๆคนนั้นอยากรู้แล้วนะครับว่าคอนเซปต์จริงๆแล้วน่าจะเป็นยังไงนอกจากลิซ่าแล้วนะครับก็ยังมาในส่วนของโรเซ่นะครับเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนที่ปล่อยมาทีเซอร์เนี่ยพร้อมๆกันเลยโรเซ่นะครับก็มากับลุคที่เราได้เห็นกันไปใน concept photo set ที่สองนะครับกับพจมานสว่างวาบนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นโรเซ่ของเราไปสว่างวาบอยู่ท่ามกลางโครงกระดูกนะครับที่มีเมือกแต่เมื่อดูดีๆนะครับในเซตของโรเซ่นั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นโครงกระดูกเลยก็ดูไม่ค่อยจะใช่เท่าไหร่นะครับดูเหมือนเป็นเขาของอะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นเขี้ยวของอะไรบางอย่างที่มีสีดำสนิทแล้วก็มีเมือกเนี่ยไหลออกมา แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ดูน่าลึกลับแล้วก็ดูน่าค้นหาอยู่ดีโรเซ่ของเรานะครับก็ยืนสวยๆโพสท่าอยู่ตรงกลางตรงที่มีเขาหรือว่าตรงที่เป็นโครงกระดูกที่มีเมือกตรงนั้น และก็มีฉากหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นถึงป่านะครับดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นจะอยู่ในป่าลึกที่ลึกเข้าไป มากๆ ยิ่งดูลึกลับเข้าไปอีกการ comeback ครั้งนี้ของ Blackpink นั้นเนี่ยมีทั้งความลึกลับ มีทั้งความน่าค้นหา ทั้งความสยองเล็กๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงความสวยความเซ็กซี่ทุกอย่างเนี่ยลงตัวกลมกล่อมมากๆ หากใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink แล้วก็ชื่นชอบคอนเซปต์ที่dark dark แบบนี้เนี่ยน่าจะชอบทีเซอร์เซตนี้กันนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยทีเซอร์ของสองสาวนะครับโรเซ่แล้วก็ลิซ่าก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ concept teaser เซตที่สองนะครับแล้วก็สวยตระการตามากๆ ตอนที่เรากำลังอัดคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มสองนาทีเท่านั้นยอดวิวของลิซ่านั้นนะครับก็อยู่ที่ สอง วิวที่เราได้บอกทุกคนไปนะครับแล้วก็ของโรเซ่ในตอนนี้เราเนี่ยเข้ามาดูช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกับอีก สาม นาทีนะครับก็มียอดวิวอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แต่ถ้าหากว่า refresh ไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายอดไลค์นั้นของโรเซ่เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นไปแล้วของลิซ่าเนี่ยกำลัง สามจุดหนึ่ง พันนะครับถ้าหากว่า refresh ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆแน่นอนและที่สำคัญนะครับทุกคนตอนนี้นะครับแท็กของลิซ่านั้นไม่ผิดแล้วมีแฮชแท็ก blackpink นะครับแล้วก็แฮชแท็กภาษาเกาหลีทุกอย่างเนี่ยเขียนแล้วก็สะกดถูกทุกคำแล้วนะครับไม่มีคำผิดไม่มีการใส่แท็กผิดอีกแล้วสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่ช่อง Blackpink Official YouTube นะครับกับ Blackpink Pink Venom Concept Teaser เซตที่สองนะครับหรือว่าใครดูแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าชอบลุคนี้ของทั้งสองสาวกันหรือเปล่า คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับสิ่งที่อยู่ใน concept teaser ตัวนี้จะใช่โครงกระดูกจริงๆไหมหรือว่าคือคมเขี้ยวสีดำยังไงก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยพูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อันยอง